วเฮ้ยฮัลโหล โอ้ my god เจ้าไดโนเสารัสเจ้าไทรเทอราทอปนะครับ อู้นี่เรามีเชือกจับด้วยเจ้าไทรเทอราทอปมาแล้วอู้ ย่อไปเลยนี่เรามีเชือกจับด้วยนะครับ สุดยอดเลยเจ้าไดโนเสาร์โอ้โจโจโจ เฮ้ my god มานี่เลย เจ้าไดโนเสาร์ โอเคดูตัวนี้นะครับเสร็จแล้ว ตัวต่อไปนะครับ นี่คือเจ้าจระเข้ crocodile โอ้ crocodile สีฟ้าเหมือนกันแล้วครับมาแล้วโอ้ยตีลังกาตกไปแล้ว ฮ่าฮ่า นี่ไทรเทอราทอปเหมือนกันนะครับตัวนี้ เจ้าไทรเทอราทอป ว้าว ย่อ โอ้ ไปเลย เจ้าจระเข้น้อย งับ โอเคตัวนี้ อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีสอง เสียงโอเค ตัวต่อไปนะครับนี่คือเจ้าม้าเอ้ยหมาอะไรวะ โอ้ วู้ฮู้ เย่ ฮ่าดูหันหน้ามาทางนี้นะทุกคน เย่ โอเค นะฮะตัวต่อไปนะครับทุกคนดูสิ เฮ้ยเจ้าช้าง elephant โอ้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 ดูนี่ดูนี่ทุกคน ให้มันเดินมาหน่อยเอา one two three four let's go ว้าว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  โอ้โหยังโหดเลยตัวนี้ ตัวนี้โหดมากเลย ดูมันวิ่งดิขาสับขาอย่างไว one two three let's go นี่ไปแล้วไปแล้วโอเค ฮ่าฮ่า ไอตัวต่อไปนะครับทุกคนดูสิมีอะไรมั่ง โอ้ cow เจ้า cow แม่วัวทุกคน โอ้เจ้าแม่วัว ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ หันหน้าครับเอาหยุดแล้ว นี่ โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย มอ